ได้ Alice ได้แกะกล่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้ยกลับหัว นี่ค่ะ จะเป็นกล่องสีชมพูนะคะ อยู่ในกล่องไปรษณีย์อีกครั้งหนึ่ง นะคะ นี่ค่ะ เป็นกล่องสีชมพู น่ารักมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่ค่ะ ภายในกล่องนะคะ ก็จะมีลายเป็นรูปหัวใจนะคะ เราไปดูกันนะคะ วันนี้มีอะไรบ้าง นี่ค่ะ สวัสดีสาวสวยทุกท่าน เดือนกันยายนนี้ Pambox เรียกว่าค่อนข้างยุ่งกันเลยทีเดียว มีทั้งไปร่วมรายการทีวี พร้อมยังคงคัดสรรเลือกผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ชั้นนำเพื่อให้ได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์ขนาดทดลองที่ลงตัวในกล่องกันยายนนี้ที่เหมาะกับสมาชิกทุกท่าน นอกจากนี้หากสมาชิกสังเกตเราได้เปลี่ยนหีบห่อนะคะ เป็นถุงผ้ากำมะหยี่ เราไปดูกันนะคะว่าถุงผ้ากำมะหยี่นี้จะสวยมากขนาดไหน นี่ สวยเลยนะคะ นี่รูดได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง เริ่มต้นจากชิ้นแรกเลยนะคะ อ๋อ ชิ้นแรกนะคะเป็นสินค้าตัวใหม่เลยนะคะ ที่ออกโฆษณาณตอนนี้นี่ค่ะ เป็นชิเซโดนะคะ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าเอ่ย เห็นหรือเปล่าคะ เป็นชิเซโดนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Bio Performance นะคะ Advanced Super Restoring Cream นะคะ เป็นครีมบำรุงผิวระดับนวัตกรรมจากเทคโนโลยีล่าสุด ช่วยบำรุงผิวให้รู้สึกเนียนกระชับนะคะ เพื่อลดปัญหาผิวหย่อนคล้อยนะคะ เนื้อครีมด้านใน เดี๋ยวเราดูกันนะคะ นี่ค่ะ เนื้อครีมด้านในนะคะ ก็จะ นุ่มๆเหนียวๆนะคะ มีความชุ่มชื้นอยู่นะคะ หอมด้วยนะคะ โดยปกติแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ full size จะอยู่ที่ 50 ml นะคะ 4,400 บาท ตัวนี้จะอยู่ที่ 7 ml นะคะ ตัวแรกเลย แล้วตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็นคลินิกนะคะ คลินิกตัวนี้จะเป็น Repair Uprising นะคะ Firming Cream เป็นมอยเจอไรเซอร์เข้มข้นช่วยฟื้นบำรุงผิว ภายนอกและภายในพร้อมทั้งริ้วรอยที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมนะคะ Full size จะอยู่ที่ 50 ml นะคะ 3,200 บาท ตัวนี้จะเป็น 7 ml นะคะ เดี๋ยวเราดูเนื้อครีมกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะคะ Alice ไม่เคยใช้เลยนะคะ เป็นครั้งแรกเลยที่จะได้ใช้กัน นี่ค่ะเนื้อครีมเข้มข้นมากเลยนะคะ นี่ ชุ่มชื่นเหมือนกันนะคะ เข้มข้นมาก หอมหอมค่ะ หอมเหมือนกันเลย ต่อไปนะคะ มีอะไรเอ่ย ต่อไปก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของ L'Occitane at Provence นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีตัวไหนบ้าง นี่ค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ จะเป็นชมพูค่ะ จะเป็นภาษาฝรั่งเศสด้วยนะคะ พอดีอลิสได้พูดได้นิดนึงนะคะ ก็จะเป็นแชมพูที่ผสมนะคะ คุณค่า Essential Oil บริสุทธิ์จากธรรมชาติ 5 ชนิดเลยนะคะ ช่วยซ่อมบำรุงให้เส้นผมที่แห้งเสียกลับแข็งแรงนะคะ ก็โดยปกติผมอลิสก็จะทำสีผมแห้งนะคะ ก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้น่าจะช่วยได้นะคะ น่าจะเกิดผมนิ่มได้นะคะ ดูตัวต่อไป ต่อไปนะคะก็จะเป็น <laughs> ตัวนี้ค่ะ เป็นครีมนวดนั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้ก็ช่วยซ่อมบำรุงเหมือนกัน กระตุ้นและเสริมสร้างไฟเบอร์ผมนะคะ ก็เราใช้ควบคู่กันกับตัวแชมพูเมื่อกี้นี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นมาสก์นะคะสำหรับผมแห้งเสียโดยตรงนะคะ เป็น Repair Mask สามารถช่วยซ่อมบำรุงและกระตุ้นเสริมสร้างก็ หมักเหมือนกันนะคะ เพื่อให้ผมได้นุ่มนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ ตัวสุดท้ายนี้จะเป็นจากกุหลาบทั้ง 4 สายพันธุ์เลยนะคะ ผสมคุณค่าบำรุงของ grapeseed oil ซึมซาบเร็ว ให้ผิวเนียนนุ่มขอไปค่ะ พูดผิดพูดถูกเลยตื่นเต้นค่ะ อยากลองใช้ ก็ตัวนี้จะเป็นครีมอาบน้ำนะคะ แต่ 3 ตัวเมื่อกี้นี้จะเป็นสำหรับบำรุงผิว ผิวผม เอ๊ะ หรือเปล่า เส้นผมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผิวนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นผลิตภัณฑ์ เอิร์บค่ะ อันนี้จะเป็นครีมทามือนะคะ กลิ่นมะลิ ตัวนี้จะหอมมากเลยนะคะ เนื้อครีมของมัน เดี๋ยวหยิบให้ดูค่ะ นี่ นุ่มนะคะ กลิ่นมะลิมากเลย ถ้าเกิดใครชอบก็น่าจะชอบตัวนี้เป็นพิเศษเลยนะคะ ก็สำหรับ ผลิตภัณฑ์กล่องความงามนะคะ เดือนกันยายนนี้ก็จะมีทั้ง 4 ตัวนี้ แล้วก็ มีตัวคูปองให้ด้วยค่ะ ใครชอบก็สามารถนะคะ ไปรับฟรีได้อีก1หลอด แล้วก็ส่วนลดอีก 15% เลยนะคะสำหรับกล่องความงามในเดือนกันยายนนี้ก็มีทั้งหมดเท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวอลิสก็จะลองใช้ดูว่าแต่ละตัวแต่ละผลิตภัณฑ์เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้เป็นครั้งแรกเลยที่อลิสได้ พูดคุยแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์อาจจะพูดผิดพูดถูกบ้าง ตัวไหนพูดไม่ถูกหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ